สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับวันนี้ผมมีลูกค้าท่านหนึ่งนะก็ได้มาซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับว่า ทำไมลูกค้าถึงเลือก ที่จะซื้อรถมือสองที่โตโต้คาร์นะครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับไม่ทราบคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอกลินครับผม
พี่เอกรินนะครับ
ครับผม
วันนี้พี่เอกรินมาซื้อรถรุ่นอะไรพี่
TOYOTA REVO Double Cab ครับผม
TOYOTA REVO Double Cab
ใช่ครับ
นะฮะพี่เอกรินรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อไหนยังไงบ้างครับ
เพื่อนแนะนำมาครับเพราะว่าเพื่อนมาออกมาจากออกรถที่นี่หลายคันแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
เพื่อนแนะนำมา อ๋อก็เคยบอกแล้วนะครับแล้วก็แนะนำพี่มา
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มาดูรถเป็นไงบ้าง
เอ่อ
ความประทับใจเป็นไงบ้างครับพี่
คือรถสวยครับก็ดูแล้วคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ
ครับผม
รวมถึงบริการด้านต่างๆนะครับ
ครับผม
ดีมากครับผม
โอเคครับพี่
ประทับใจ
ขาขอบมากพี่นะครับพี่เอกรินผมอยากให้พี่เอกรินกลับมาซื้ออีกกลับมาซื้อที่สองที่สามตรงเนี้ยอยาก
ครับ
จะได้คำแนะนำจากพี่เอกรินนะครับว่าให้ผมปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยที่มัน ตกขาดบกพร่องอะไรเงี้ยพี่
คือถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับคือมันไม่มีข้อแนะนำครับเพราะว่าจากที่ดูจากภายนอกแล้วก็บริการทั่วไปนะครับก็ได้มาตรฐานดีเยี่ยมอยู่แล้วครับผม
ขอบคุณมากพี่เอกรินครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็สุดท้ายพี่เอกรินครับทางโตโต้คาร์ก็จะมีการประเมินด้วยนะครับพี่เอกรินก็คือ
ครับผม
โตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจจะผ่านในสายตาพี่เอกรินหรือเปล่า
ครับ
นะครับผม ถ้าผ่านในสายตาพี่เอกรินนะยกนิ้วโป้งแล้วตะโกนดังๆว่าเซลนิวนะฮะตรงเองเยี่ยม
ครับ ครับ
นะครับผมให้สัญญาณก่อนนะ1 2 3นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่เอกรินเนี่ยจะให้เซลนิวเนี่ยเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาพี่เอกรินเปล่านะครับผม หนึ่ง ใจเย็นๆให้สัญญาณก่อนนะครับผม
นึกว่าจะสัญญาณอย่างนี้แล้ว
ผมนี่ตกใจเลยครับพี่โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ
เซลนิวเยี่ยมครับ
โอเคขอบคุณมากพี่เอกเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะพี่เอกเลยครับขอให้พี่เอกลินมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้หน้าที่การงานมีความ
ครับ
รุ่งเรืองเองครับพี่ขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ